เอาทีนี้ค่ะยังคงต่อเนื่องจากเรื่องแต่เดียวค่ะเราไปแลกกันแค่ภูเก็ตกันมั่งค่ะ
ครับ
ที่ร้านขายข้าวแกงค่ะหน้าโรงบ้านวชิระภูเก็ตเขาก็ปลื้มใจค่ะหลังจากที่รัฐบาลก็ได้มีการเพิ่มเงินช่วยเหลือเพื่อที่เอามาซื้อก๊าซหุงต้มค่ะขณะที่ผู้ประกอบการโรงบรรจุก๊าซหุงต้มก็ยืนยันว่าตอนนี้ไม่ได้ขึ้นราคาเพราะว่ารัฐบาลเองก็ช่วยพยุงราคาอยู่ค่ะ
อืม
หลังจากที่ประชุมครม.แรกวันที่ 22 มีนาคมที่ผ่านมาค่ะได้มีการหารือถึงมาตรการช่วยเหลือประชาชนแบบเร่งด่วนที่ได้รับผลกระทบจากต้นทุนการผลิตแล้วก็การขนส่งสินค้าแล้วก็บริการต่างๆตอนนี้ที่ปรับตัวสูงขึ้นค่ะสืบเนื่องมาจากสถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างยูเครนแล้วก็รัสเซียโดยทางรัฐบาลค่ะก็ได้มีการเพิ่มตั้งนะเพื่อที่จะไปช่วยเหลือซื้อก๊าซหุงต้มสำหรับคนที่ว่าถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐค่ะแล้วก็ส่วนลดซื้อก๊าซหุงต้มซึ่งที่ร้านพีจ้อยค่ะร้านพีจ้อยคือร้านขายข้าวแกงหน้าโรงบ้านวชิระภูเก็ต
อืม ครับ
ก็เป็นอีกร้านหนึงเหมือนกันค่ะที่ว่าได้รับผลกระทบจากราคาแก๊สที่มันสูงขึ้นเนี่ยค่ะพี่จ้อยก็เล่าให้ฟังนะว่าเป็นเรื่องที่ดีค่ะที่ว่ารัฐบาลเนี่ยจะช่วยเหลือในราคาแก๊สหุงต้มนี่แหละค่ะเพราะว่าในแต่ละเดือนเนี่ยแค่ร้านเนี่ยเขาใช้แก๊สประมาณ 3-4 ถังมีบอกเรียงเนี่ยค่ะถ้าเกิดว่ารัฐบาลเข้ามาช่วยตรงนี้ก็จะเป็นการลดภาระค่าใช้จ่ายค่ะอาจจะไม่มากไม่ไม่เท่าไรแต่ก็ช่วยพยุงให้ร้านเนี่ยเดินหน้าต่อไปได้ทำให้มีเงินมาหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจในภูเก็ตเองหรือว่าภาพรวมของประเทศค่ะก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีนะแล้วก็ขอบคุณรัฐบาลที่เข้ามาแก้ไขปัญหาแบบเร่งด่วนให้กับพี่น้องประชาชนค่ะ
ครับ อืม ครับด้านนาซาปุนธิดาซี่เขียวไส้ผู้ประกอบการโรงบรรจุก๊าซอุ้งต้มนะครับบริษัทถุงล่วงเชื้อเพลิงเกกบราคาก๊าซอุ้งต้มไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปมากจากเดิมนะราคาสอดคล้องกับต้นทุนที่แท้จริงเพราะมีค่าใช้จ่ายในด้านการขนส่งซึ่งที่ผ่านมารัฐบาลก็ช่วยพยุงราคายืนยันว่าโรงงานบรรจุก๊าซนะครับไม่ได้ขึ้นราคาอย่างแน่นอนเพราะว่าก๊าซเป็นสินค้าควบคุมอยู่แล้วแต่ผู้บริโภคจะได้รับผลกระทบบ้างการที่รัฐบาลออกมาช่วยเหลือราคาแก๊สอุ้งต้มนะครับกับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็เป็นเรื่องที่ดีเพราะว่า จะสามารถช่วยลดค่าครองชีพประชาชนได้นะครับเราไปฟังเสียงพี่น้องชาวภูเก็ตกันเลยเกี่ยวกับเรื่องนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ
ที่ผ่านมาคือรัฐบาลช่วยตรึงราคาตรงนี้ก็คือผู้ใช้ปลายทางก็ค่อนข้างจะดีที่จะไม่ได้รับผลกระทบราคามันไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปตามอุปสงค์อุปทานที่มันสวิงไปมาอย่างเงี้ยค่ะเรารับมาต้นทุนสูงเราก็คือไปตามนั้นเพราะว่าแก๊สเนี่ยเป็นสินค้าควบคุมอยู่แล้วก็คือมันก็จะไปตามนั้นแต่ถ้าเกิดว่าเป็นตัวผู้บริโภคตรงนี้ค่ะก็รัฐบาลก็มีช่วยเรื่องมาตรการอาจจะเพิ่มไปในบัตรสวัสดิการตรงนั้นผู้บริโภคก็น่าจะใช้ได้นะคะแล้วก็น่าจะช่วยเหลือได้ในระดับหนึ่งค่ะ
ถามว่ามีการเยียวยาให้สักนิดนึงก็ขอบคุณรัฐบาลนะที่ช่วยเยียวยา เพราะว่าคนละครึ่งก็จะเริ่มหมดไป เผื่อได้มาพยุงร้านค้าให้มันเดินต่อไปได้ ให้เงินมันสะพัดทั้งในภูเก็ตและก็ทั้งประเทศ ก็เป็นที่น่าขอบคุณล่วงหน้าไว้ก่อนกับรัฐบาลนะคะ ขอบคุณค่ะ
นะครับอ่ะ
อันนี้ครอบคุณล่วงหน้าไว้แล้วนะคะรัฐบาลก็ต้องเนี่ยเป็นการกดดันรัฐบาลแล้ว
มาดู